สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า เกือบอาทิตย์แล้วนะเจ้า ป้าเวียนบ่ได้มาเก็บลำไย เนื่องจากฝนตกน้ำท่วมขนาดนักนะเจ้า ก็บ่สามารถมาเก็บลำไยได้ แต่วันนี้อะ ฮู้สึกจะมีแสงแดดแล้วนะเจ้า ป้าเวียนก็จะมาเก็บลำไยเหมือนเดิมนะเจ้าทุกคน แต่ว่าเก็บลำไยครั้งนี้ป้าเวียนบ่สามารถจะจ้างใผมาจ้วยได้นะเจ้า เพราะว่าบ่คุ้มทุนนะเจ้า ป้าเวียนก็เลยจะมาเก็บคนเดียวนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้นักได้น้อย แต่ละวันเฮาก็เอาแค่ อย่างน้อยก็ได้ค่าแรงเฮาก็ยังดีนะเจ้า เสียดายของ เพราะว่าลำไยป้าเวียนติดเยอะนะเจ้า แต่ราคาบ่ดี แต่ถ้าเฮาเก็บขายเองก็ปอได้อยู่นะเจ้า เอาเต้าตี้เอาได้นะเจ้าทุกคน มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนตวยนะเจ้า วันนี้ป้าเวียนจะก้อง ใจ๊ไม้เกี่ยวกระตุกก้องลงมานะเจ้า อันใดตี้ต่ำๆ ป้าเวียนก็จะเอาบันไดเก็บเอานะเจ้า มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนตวยนะเจ้า ป้าเวียนจะก้องลำไยก่อน เสียงก็อาจจะขาดๆ หายๆ นะเจ้า เพราะว่าป้าเวียนลืมเอาไมค์มาตวยนะเจ้า วิธีก้องของป้าเวียนนี่ก็จะเอากิ่งตี้มันสูงๆ ออกก่อนนะเจ้า ถ้าเฮาก้องยาวจะนี่เจ้า เฮาก็บ่ต้องตอนกิ่ง หันก่อเจ้า แตงเจ้า แตง บน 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 ทุกคน ป้าเวียนเก็บได้เยอะแล้ว ป้าเวียนก็จะมานั่งเด็ดเจ้า กิ่งนี่มันสูง ป้าเวียนก็เลยเอาผ้าฟันลงมาเจ้า อุปกรณ์เด็ดลำไยป้าเวียนก็จะประมาณนี้นะเจ้า เฮามาลุ้นกั๋นว่าวันนี้ป้าเวียนจะได้กี่บาทนะเจ้า ลำไยป้าเวียนก็จะแตกไปติ๊กๆ เจ้า มันแก่แล้วนะเจ้า ลำไย ฝนตกใส่ วันนี้ค่อยยังชั่วหน้อย เพราะว่าเฮาสามารถรูดมันได้นะเจ้า ถ้ามันเปียกฝนนี่ หรือว่ามันเปียกฝนนี่ มันจะรูดแล้ว เวลาเฮารูดแล้วมันจะแตกนะเจ้า ทีแรกป้าเวียนก็ว่าจะเก็บไว้เยอะๆ แล้วต๋อนบ่ายมาเด็ดเจ้า ผ้าบ่ปอปูนะเจ้า ป้าเวียนบ่มีผ้าปู เวลาเฮาจะลากมันก็หนักนะ ก็เลยต้องเด็ดก่อนเจ้า ป๊าดโธ่ทุกคน ฮ้อนขนาดนักเลยเจ้า วันนี้ป้าเวียนก็เก็บเนี่ย ทั้งเก็บทั้งพักได้สี่ถุงเกิ่ง เกือบห้าถุงนะเจ้าทุกคน ป้าเวียนก็จะพักผ่อนก่อนละ เพราะว่าหลานจะเอาลำไยป้าเวียนไปขายแล้วนะเจ้า ป้าเวียนจะฝากรถหลานไป ก็จะได้ ตรงนี้สี่ถุงเกือบห้าถุงนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียน ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องวิเวียนคนเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า